สวัสดีเพื่อนๆทุกคนอีกรอบหนึ่งด้วยนะครับผมกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับรายการ What New นะครับกับเรื่องอะไรก็ได้นะครับที่เพื่อนๆและผมเนี่ยอาจจะยังไม่รู้และเดี๋ยววันนี้เราจะมารู้ไปพร้อมๆกันกับผมนิวคนดีคนเดิมนะครับ สำหรับหัวข้อในวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่อง Git กัน วันนี้จะมาเล่าให้ฟังนะครับแล้วก็จะมีการ demo เล็กๆน้อยๆนะครับให้ดูว่าไอ้เจ้าตัว Git เนี่ยมันใช้ยังไงนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยรู้จักมาก่อนนะครับหรือว่าจะทำความรู้จักกับมันครั้งแรกเนี่ยว่ามันใช้งานยังไง ก็เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับมันกันนะครับมาเริ่มกันที่ Git คืออะไรกันก่อนเลยนะครับผมจะขอยกตัวอย่างง่ายๆนะครับเวลาเราเขียนโค้ดเนี่ยร่วมกับผู้อื่นละกัน ถ้าเป็นยุคที่ยังไม่มี Git เนี่ยหรือว่าเพื่อนๆที่ไม่รู้จัก Git มาก่อนเนี่ยทำยังไงกัน บางคนนะครับอาจจะเขียนโค้ดเสร็จปุ๊บก็เซฟไฟล์ลง Google Drive ให้เพื่อนร่วมโปรเจกต์ของเราเนี่ยเข้าไปดาวน์โหลดไฟล์ต่อจากใน Drive นั้น หรือว่า Advanced หน่อยเนี่ยก็อาจจะเป็น external hard disk เนาะเอาไฟล์จากเครื่องเราไปเลย ในกรณีที่ไฟล์มันอาจจะใหญ่หรือว่ามีจำนวนเยอะ ซึ่งเอาจริงๆบอกตรงว่ามันก็เป็นขั้นตอนที่ค่อนข้างแบบซับซ้อนลำบาก ลองนึกสภาพดูดิ มันเหนื่อยแค่ไหนนะครับกว่าจะเสร็จสักหนึ่งโปรเจกต์ก็เลยมีเจ้าตัวสิ่งนี้เกิดขึ้นมาครับก็คือ Git นั่นเอง การมี Git เนี่ยครับทำให้ปัญหาที่พูดมาเมื่อกี้เนี่ยหมดไปเลยนะครับผมถ้าพูดเชิงคอนเซ็ปต์ง่ายๆเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าเราสามารถนำโค้ดจากเซิร์ฟเวอร์เนี่ยลงมาบนเครื่องเราได้เลยนะครับแค่คลิกไม่กี่คลิกหรือว่าพิมพ์แค่ไม่กี่ตัวเท่านั้นเอง ถามว่านอกจากโค้ดอยู่บนเซิร์ฟเวอร์แล้วเนี่ยมันมีข้อดีอย่างอื่นอีกไหมครับ แน่นอนครับว่ามันต้องมีข้อดีสำคัญมากๆเลยเนี่ยที่คนเลือกใช้กันนะครับเพราะว่ามีการทำ version control นะครับ version control เนี่ยก็คือหมายความว่าเพื่อนๆนะครับสามารถย้อนกลับไปโค้ดที่เรานะครับหรือว่าเพื่อนในโปรเจกต์ของเราเนี่ยเคยทำเอาไว้แล้วได้ ในกรณีที่มันแบบ Control Z หรือว่า undo ไม่ได้แล้วเนี่ยทำยังไงนะครับและที่สำคัญนะครับมันช่วยในการทำงานเนี่ยให้ง่ายขึ้นมากๆนะครับผมเจ้าตัว Git เนี่ยนะครับมันจะบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงระดับตัวโค้ดนะครับเป็นหลักบรรทัดเลย แค่แก้ตัวอักษรแค่ตัวเดียวนะครับก็คือบอกเลยครับว่ามันมีการแก้เผื่อในกรณีที่แบบเราลืม single quote double quote หรือว่าแบบ semicolon อะไรเงี้ยอ่ะพูดข้อดีกันไปเยอะแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่าว่าแล้วถ้าจะใช้งานเนี่ยใช้ยังไงนะครับมาเริ่มที่เจ้าตัวนี้กันเลยนะครับกับเจ้าตัว Git สำหรับใครที่ไม่เคยโหลด Git มาก่อนก็เข้ามาที่หน้านี้กันก่อนเลยครับเพื่อที่จะดาวน์โหลด Git บนเครื่องของเรา มาถึงหน้านี้แล้วนี่เขาก็อธิบายคร่าวๆนะครับว่า Git คืออะไรนะครับทำอะไรได้บ้างเป็น Open Source ที่ใช้งานฟรีทำ version control เห็นไหมไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับดาวน์โหลดครับผมสำหรับใครใช้อะไรก็ดาวน์โหลดไปตามนั้น ตอนนี้ผมอยู่บนเครื่อง Windows ก็ดาวน์โหลดมาเลยครับดาวน์โหลด for Windows ก็ไปที่ Desktop รอโหลดเสร็จแป๊บเดียวกดไปครับปึ๊บ yes ครับเรา install ไปก็ดาวน์โหลดไปเลยนะครับผมอันนี้ผมเคยมีอยู่แล้ว แต่ว่าลบไปเพื่อที่จะ install ให้ดู ดังนั้นก็พับไปเลย โอเค อันนี้ก็ set up เพิ่มเติมนะครับสำหรับใครอยากจะ set up แต่ว่าผมใช้เป็น default ไปแล้วกันก็ next ไปเลย กดไปครับ อันนี้ start menu folder นะครับก็กดไปเป็น Git เนาะ default editor ปกติเราใช้ code editor ตัวไหนก็มาเลือกเอา ในกรณีนี้เนี่ยขอเลือกเป็น V S Code แล้วกัน ไปเลย โอเค ตรงนี้ผมให้เป็น default ไปนะครับ next อันนี้แนะนำให้เลือกเป็นตัวที่ สอง เพราะว่าเราจะได้ใช้จากที่อื่นได้ด้วยนะครับ นอกจากเจ้าตัว Git Bash ที่เป็นของ Git เขาเองอย่างเดียว next ไปเลย กดไปเลยครับ install ไปก่อนนะครับ ก็ install ไป
Two thousand years later.
Finish แล้ว โอเค เดี๋ยวเรามาลองเช็คใน V S Code กันดูก่อนนะครับ ว่าเจ้าตัว Git เนี่ยมาใช้งานได้หรือยัง ลองพิมพ์คำว่า Git เฉยๆก่อนก็ได้ ถ้ามันขึ้นหน้าตาประมาณนี้นะครับที่มันเป็นคำสั่งต่างๆของ Git เนี่ยก็แปลว่าใช้ได้แล้วอ่าหรือว่า Git ขีด version ก็ได้ก็จะบอกแล้ว แต่ถ้าใครไม่ขึ้นแบบนี้ทำตามผมได้เลย กดปุ่ม Windows หรือว่ากดปุ่ม Start Menu ขึ้นมาพิมพ์คำว่า path path จะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมา edit system environment variables เข้าไปเลย กดตรงนี้ครับ environment variables แล้วไปที่ path ตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยต้องขึ้นแบบนี้ก็คือพื้นที่ path ที่เราได้ทำการ install git cmd ตรงนี้เอาไว้นะครับ ถ้าใครไม่ขึ้นตามนี้เนี่ยก็กด new แล้วก็ copy path ของเจ้าตัวเนี้ยมาวางตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะให้เจ้าตัว cmd ของ Windows ใช้งานได้นั่นเอง ถ้าเราเปิด command prompt ตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นว่า Git ใช้งานได้เหมือนกัน เสร็จเป็นหนึ่งขั้นแล้ว ทีนี้นะครับ Git เนี่ยก็พร้อมใช้งานบนคอมพิวเตอร์ของเพื่อนๆแล้วเนาะ แต่ว่ามีอีกตัวหนึ่งครับที่อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆดาวน์โหลดมาด้วยก็คือเจ้าตัวนี้ครับ GitHub Desktop จะมาช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยใช้ Git ในระยะเริ่มต้นเนี่ยได้ง่ายขึ้น มี ยู ไอ พร้อมใช้งานนะครับที่ทำให้เราใช้งาน Git ได้ง่ายขึ้นมากๆ ก็ดาวน์โหลดมาเลย ก็ทำการติดตั้งไปครับ โอเค เมื่อเราเปิดขึ้นมาแล้วก็จะเห็นได้ว่าเขาอยากให้เราล็อกอินดังนั้นก็ต้องไปสร้าง Account กันก่อน ก็มาเลยครับ github dot com อันนี้ถ้าเกิดใครเคยดูคลิปเก่าๆของผมเนี่ยก็อาจจะเคยสมัครกันไปแล้วนะครับ แต่ว่าอันนี้เผื่อใครยังไม่เคยสมัครเนาะ ดูคลิปนี้คลิปแรกก็ sign up ไปเลยครับ สมัครตามปกติไม่มีอะไรครับ ผมขออนุญาตเข้าไปเลยแล้วกัน เข้ามาก็จะเจอหน้าต่างประมาณนี้ แต่ว่าอย่าลืมกลับมา login github dot com ตรงนี้ก่อน sign in เข้าไปเลย allow GitHub Desktop ไปเลยนะครับ ถ้าเกิดเราเคยล็อกอินเนี่ย ตรงนี้มันก็จะมาเด้งตรงนี้ให้อัตโนมัติเนาะ ตอนนี้ก็เลือกเป็นอีเมลของตัวเองไปก็ได้ แล้วก็ finish ไปเลยสำหรับใครไม่เคยใช้นะครับ ก็จะงงว่าแบบโอ้ยจะบ้าหรือเปล่า อะไรเยอะแยะไปหมดเนี่ยไม่เข้าใจเลยนะครับ ซึ่งปกติครับสำหรับคนไม่เคยเนาะ ถ้าจะเข้าใจง่ายเนี่ยเดี๋ยวเรากลับไปที่หน้าเบราว์เซอร์กันก่อนสำหรับคนเริ่มต้นเนี่ยก็อาจจะไม่มี repository เลยคำว่า repo เนี่ยก็คือเหมือนกับว่าเป็นโปรเจกต์หนึ่งของเรานะครับ repository ส่วนใหญ่เราจะเรียกย่อๆกันว่า repo นะครับ ก็ new ขึ้นมา ตั้งชื่อให้กับโปรเจกต์ของเราครับ ในกรณีนี้เนี่ยผมขอตั้งชื่อว่า git หนึ่งศูนย์หนึ่ง YouTube description เป็น optional อยากใส่ก็ได้ เป็น public แล้วก็ create repo ไปเลย ทีนี้นะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเราโหลดเจ้าตัว Git Desktop มาแล้วเนี่ยก็จะ setup ง่ายมาก ๆ แค่กด Setup Desktop ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเพิ่งไปดูตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันจะงง Setup in Desktop ไปเลย แล้วก็ Open ครับจะเห็นได้ว่ามันเด้งหน้าต่างของ GitHub Desktop ขึ้นมาแล้ว ตรงนี้จะง่ายมาก ๆ สิ่งที่ควรดูนะครับ ก็มีตรงนี้เป็น link repository ของเราที่ได้ทำการสร้างขึ้นมาเนาะดู ยู อาร์ แอล นะครับ ก็จะเป็น github dot com slash username ของเรา แล้วก็ slash ด้วยชื่อ repository ของเราที่เราตั้งกันเมื่อกี้นะครับ ส่วน local path เนี่ยก็คือที่ทำการนะครับเก็บโค้ดจาก Git เนี่ยที่อยู่บนเซิร์ฟเวอร์อย่างที่บอกก่อนหน้านี้มาอยู่บนเครื่องของเราเนี่ยให้อยู่ในโฟลเดอร์ไหนนะครับผมก็เลือกไปที่ desktop แล้วกันนะครับง่ายๆ แล้วก็ชื่อโฟลเดอร์นี่ครับ git หนึ่งศูนย์หนึ่ง youtube ไปเลยเสร็จแล้วเราทำการโคลนออกมารอสักครู่นะครับ
A few moments later.
โอเคครับ แค่นี้เนี่ยก็เป็นการ setup Git เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้พร้อมใช้งานได้อย่างทันทีเลยนะครับ หลังจากนี้เนี่ยถ้าเกิดเรานะครับทำการแก้ไขโค้ดนะครับในโฟลเดอร์นี้เนี่ยมันก็จะทำการ tracking ไฟล์นะครับอย่างที่บอกก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นโค้ดหรือว่าไฟล์ต่างๆเนี่ย Git มันก็จะรู้แล้วนะครับอ่ะเผื่อไม่เห็นภาพนะครับผมพูดอะไรไม่รู้เรื่องเลยนี่เลยครับเราลองเปิด repo ใน editor กันดู ก็กดตรงนี้ครับสำหรับบางคนอาจจะขึ้นอย่างอื่นครับอันนี้ขึ้นเป็น วี เอส Code ก็กดขึ้นมาโอเค ลองเพิ่มไฟล์ดูครับง่ายๆเลย index dot html นะครับเครื่องมือหากินอ่าโอเค เอช หนึ่ง Git first time save ครับ มาดูกัน เห็นไหมครับ จะเห็นได้ว่าตรงนี้นะครับมีการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น แล้วก็บอกนะครับว่าไฟล์ไหนนะครับที่มีการเปลี่ยนแปลงไปแล้วบ้างก็จะขึ้นตรงนี้ อันนี้สีเขียวคือบรรทัดที่ถูกเพิ่มขึ้นมาเนาะ ทีนี้เราจะเริ่มเห็นคำศัพท์แปลกๆอีกแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะ Public หรือว่าดันโค้ดขึ้นไปเนี่ยบนเซิร์ฟเวอร์หรือว่าบน Git เนี่ยนะครับ มันจะยังไม่ได้นะครับ เราจะต้องมารู้สิ่งนี้กันก่อนนะครับ ก็คือ Git Life Cycle นะครับผม จากรูปเนี่ยนะครับจะเห็นได้ว่าถูกแบ่งออกเป็น สอง ส่วนนะครับ ก็คือฝั่ง local repository แล้วก็ฝั่ง remote นะครับ ฝั่ง local repository เนี่ยก็คือฝั่งของเครื่องเรานะครับที่ได้ทำการโคลนเจ้าตัว Git ที่อยู่ฝั่ง remote เนี่ยมาแล้วนะครับ คือที่เราทำกันก่อนหน้านี้นั่นแหละ ปกติแล้วคนเซียนๆเนี่ยก็อาจจะโคลนผ่าน command line นะครับ ซึ่งบางคนเนี่ยก็อาจจะเร็วกว่า แต่ที่เมื่อกี้เราทำกันเนี่ยก็คือการโคลนผ่านเจ้าตัว GitHub Desktop เนอะสำหรับคนเพิ่งเริ่มต้นนะครับจะทำได้ง่ายมากๆเลยเราก็ได้ทำการโคลนมาแล้ว ดังนั้นนะครับตอนนี้เนี่ยจะมีพื้นที่การทำงานเนี่ยอยู่ทั้งหมด สอง ส่วนนะครับ ก็คือฝั่ง remote ที่เป็นฝั่งที่เราเก็บเอาไว้บน GitHub ส่วนอีกฝั่งนึงเนี่ยก็จะเป็นฝั่ง local ที่เราเก็บเอาไว้ในเครื่องของเรานะครับ จากนั้นเนี่ยปกติแล้วอย่างที่บอกนะครับ พอเราแก้โค้ดแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้ถูกอัปโหลดไฟล์ขึ้นไปทันทีเลยนะครับ จะต้องผ่านกระบวนการต่างๆก่อน เริ่มแรกเนี่ยอยู่ที่state สีแดงนะครับ ก็คือ working directory ว่าตอนนี้เรากำลังทำงานอยู่ที่โฟลเดอร์หรือว่าไฟล์นั้นๆนะครับผม ปกติเนี่ยจะพิมพ์คำสั่ง git add เข้าไปนะครับ เพื่อให้ไฟล์เข้าอยู่ staging area staging area ก็หมายความว่าไฟล์เนี่ยได้มีการเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะ เป็นการบอกกับตัว Git นะครับว่า เอ้ย มีไฟล์เปลี่ยนไปแล้วนะ หลังจากนั้นครับก็จะทำการ commit เข้าสู่ repository อย่างเป็นทางการนะครับว่าพูดง่ายๆก็คือเหมือนกับการย้ำอีกทีนึงแล้วแหละว่าโอเค มั่นใจแล้วว่าจะไม่เปลี่ยนอีกแล้ว จะไม่มีไฟล์ไหนเพิ่มมาอีกแล้วนะครับ มีเท่านี้ มี สอง ไฟล์ก็ สอง ไฟล์ตามนั้นเลยนะครับ ก็ commit ไปหลังจาก commit แล้วเนี่ยเราจึงค่อย push ไฟล์ที่อยู่ใน repo บน local ของเราเนี่ยขึ้นไปบน remote หรือว่าบน GitHub นะครับ ซึ่งบน remote เนี่ยก็คืออยู่บน GitHub เป็นเซิร์ฟเวอร์ของ GitHub นะครับ ดังนั้นพอ push แล้วเนี่ยมันก็จะไปอยู่บนนั้น เราก็จะเห็นไฟล์ข้อมูลที่ทำการเปลี่ยนแปลงไปได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองทำกันดูดีกว่านะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ โอเค กลับมาหน้านี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยอย่างที่บอกมันมีการเปลี่ยนแปลงไปแล้วใช่ไหมหนึ่งไฟล์นะครับใน Git local ของเรา ทีนี้เนี่ยทุกครั้งนะครับก่อน commit เนี่ยต้องมีการตั้งชื่อ commit ให้ดีนะครับ เราจะได้รู้ว่าไอเนี้ยเราแก้อะไรไปนะครับ ก็เป็นการ initial commit and add index html นะครับ จะใส่ description ไปด้วยก็ได้ จะเห็นได้ว่าตรงนี้นะครับมีคำสั่งให้ commit เลยนะครับ ก็คือตัว GitHub Desktop เนี่ยเขาจะตัดขั้นตอนการ add ไปนะครับ เหมือนกับว่าตรงนี้เป็น stage ให้แล้ว เราไม่ต้อง add เอง ก็ commit to main ได้เลย แต่ว่านี่เป็นครั้งแรกนะ ก็จะมีการ publish your branch ครั้งแรกนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายเรื่อง branch อีกทีหนึ่งกดไปก่อนนะครับ เรียบร้อยครับ เอาง่ายๆก็คือไอ้ขั้นตอน publish เมื่อกี้นะครับก็เหมือนกับการ push นั่นแหละนะครับ มันแค่เป็นครั้งแรกที่ไม่เคยมี branch มาก่อน สามารถมาดู history ได้นะครับว่าเราเคยทำอะไรไปแล้วบ้าง ตรงนี้ก็จะมีอธิบายบอก นี่เห็นไหมมีชื่อ commit ด้วยนะครับ ทีนี้อยากลอง edit เพิ่มนิดนึงนะครับ เพิ่มแค่ตัวอักษรเดียวนะครับ space bar ตัวเดียว save ครับ มาดู เห็นไหมครับ นี่ก็ขึ้นได้เหมือนกัน add space bar commit ปุ๊บ เสร็จแล้วก็ push ขึ้นไปนะครับ เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราไปดูหน้า GitHub กันนะครับ อ่ะ หน้านี้นะครับ เมื่อกี้เรายังไม่มีอะไรใช่ไหม refresh หนึ่งทีครับ เห็นไหมครับว่ามาแล้วนะครับ อันนี้เราอยู่หน้า repo กันใช่ไหมครับไอ้เจ้าตัว repo เนี่ยก็เหมือนโฟลเดอร์โฟลเดอร์หนึ่งเลย เนี่ยมีไฟล์ให้ดูนะครับ index dot html นะครับ สามารถเข้าไปดูได้ว่าโค้ดเป็นยังไงบ้าง หรือมีชื่อ commit บอกนะครับว่าการแก้ไขล่าสุดนะครับ มันชื่อ commit ว่าอะไร แล้วก็มีการ commit มาแล้วกี่ครั้งตรงนี้ โอเค ทีนี้ก็มีข้อควรระวังนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดว่า เรานะครับทำการแก้ไขไฟล์ในจุดเดียวกันกับเพื่อนร่วมโปรเจกต์ของเรานะครับคือกรณีนี้เนี่ยอาจจะไม่ค่อยเกิดขึ้นมากนะครับกรณีที่เราใช้ Git ทำงานคนเดียว แต่ว่าบางทีเนี่ยส่วนใหญ่แล้ว Git เนี่ยถ้าเกิดไม่ได้ทำงานคนเดียวเนี่ยมันจะมีโอกาสเกิดสิ่งสิ่งหนึ่งนะครับที่เราเรียกว่า conflict นะครับซึ่งมีโอกาสเกิดได้บ่อยมากว่าแบบโค้ดมันแก้ไขที่บรรทัดเดียวกันเลยนะครับแล้วเราไม่ได้มีการอัปเดตหรือว่า sync โค้ดกันก่อนเดี๋ยวลองดูเลยดีกว่านะครับอันนี้ผมแอบทำไว้แล้วสมมติว่าตรงนี้เนี่ยผมอยากแก้นะครับตรงนี้เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ commit ไปเลยนะครับ update index นะครับแล้วก็ commit ปุ๊บแล้ว push ขึ้นไปนะครับอ่าจะเห็นได้ว่านะครับ desktop is unable to push นะครับเพราะว่าเรายังไม่ได้ fetch มาก่อนนะครับผมดังนั้นเนี่ยทุกครั้งนะครับก่อนที่จะแก้ไขโค้ดเนี่ยก็ควรคุยกันให้ดีก่อนนะครับแล้วก็ควรที่จะ fetch ข้อมูลมาก่อนทุกครั้งนะครับ fetch นะครับคือการดูว่าข้อมูลเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงบนรีโมทหรือเปล่า หลังจากนั้นเนี่ยพอเรา fetch แล้วนะครับจะเห็นได้ว่ามีคำว่า git pull อยู่นะครับก็คือขั้นตอนนี้แหละคือการดึงโค้ดจากรีโมทกลับมาบนเครื่องของเรานะครับอัปเดตให้ตรงกันนั่นเองก็ทำการกดมาครับแต่ว่าพอเรา pull มาแล้วเนี่ยนะครับจะเห็นได้ว่ามี conflict ไฟล์เกิดขึ้นนะครับเพราะว่าเราไปแก้จุดเดียวกันทำยังไงล่ะเราต้องเข้าไปแก้นะครับเพราะเราก็ไม่อยากให้มันเกิดปัญหานะครับจะเห็นได้ว่านะครับอันนี้เนี่ยมี commit ที่เข้ามาก่อนหน้านี้นะครับอ่าเป็น incoming change ตรงนี้นะครับเป็น ห้า หก เจ็ด แปด ส่วนของเราเนี่ยที่เราแก้ไปเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับเราอยากจะเก็บอันไหนไว้ ก็ตรงนี้เราสามารถเลือกได้นะครับจะ accept current change ก็คือเฮ้ยไอที่เราแก้เนี่ยถูกแล้วแหละ หรือว่า accept incoming change นะครับเออเฮ้ยไม่ใช่ไอที่อันเก่าเนี่ยถูกแล้วนะครับก็เปิดอันนี้นะครับหรือว่าเอามาทั้งคู่นั่นแหละนะครับเพราะว่ากลัวพังนะครับหรือว่าจะ compare ได้นะครับกรณีนี้เนี่ยก็เอาอันที่มันเป็นของเราแล้วกันนะครับ accept current change ของเราเนี่ยแหละถูกนะครับก็กดไปแล้วก็ save อ่าไม่มี conflict แล้วนะครับก็ทำการ merge ได้เลยแล้วก็ push ขึ้นไปหลังจากเราทำอันนี้แล้วเนี่ยเราก็ต้องบอกเพื่อนนิดนึงนะครับว่าแบบเอ้ยเมื่อกี้มัน conflict นะไป pull มาใหม่ด้วยนะครับจากนั้นเพื่อนที่จะทำเมื่อกี้เนี่ยก็จะทำการ pull ไปก่อนนะครับถัดมานะครับมาดูตรงนี้นิดนึงนะครับเมื่อกี้เรากด สอง อันนี้ไปแล้วเนาะกดตรงนี้ดู repo ของเรานะครับบนเครื่องกับตรงนี้ที่เรากดคำสั่งต่างๆ มากมายนะครับเห็นตรงนี้ไหมครับมี branch ขึ้นมาอยู่นะครับตรงนี้เขียนว่า main ก็คือ branch หลักของเราตอนนี้นะครับ branch คืออะไร branch นะครับก็คือเหมือนการแตกกิ่งของโค้ดนั้นออกมานะครับให้นึกภาพต้นไม้นะครับโค้ดหลักของเราเนี่ยก็เป็นเหมือนลำต้นใน branch main นะครับแล้วพอมันมี branch ต่างๆออกมานะครับก็เหมือนกับกิ่งอื่น ๆ ที่ขึ้นมาระหว่างลำต้นนั้นก็คือแต่ละกิ่งเนี่ยก็จะมีโค้ดที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเจ้าตัวลำต้นหลักอยู่ แล้วก็มีส่วนของตัวเองด้วยที่เป็นกิ่งตัวเองนะครับไอ้ branch เนี่ยจะใช้ในกรณีที่เราต้องการทำงานพร้อมกันหลายคนนะครับแต่ว่าทำงานกันคนละส่วน เช่นนะครับผมเองเนี่ยอาจจะทำในส่วนของการตกแต่งหน้าเว็บนะครับส่วนพี่เปรมเนี่ยก็อาจจะทำในส่วนที่เกี่ยวข้องกับ back end นะครับก็คืออาจจะไม่เกี่ยวข้องกัน หลังจากนั้นเนี่ยเราจะนำโค้ดของทั้งสองคนนะครับคือของผมและของพี่เปรมเนี่ยมารวมกันในภายหลังได้นั่นเองนะครับอย่างในรูปเนี่ยนะครับ branch master เนี่ยเราอาจจะให้เป็น branch ที่เราจะเอาไว้ deploy เนี่ยลงบนเซิร์ฟเวอร์จริงๆนะครับแต่ว่าถ้าเกิดผมทำบน branch master เนี่ยถ้าเกิดบั๊กขึ้นมาแล้วเผลอ commit ขึ้นไปมีการแก้นู่นนี่นั่นเนี่ยก็อาจจะเกิดความโกลาหลเกิดขึ้นได้ ก็จะทำการแตก branch มาเป็น develop นะครับผมก็คือขั้นตอนในการที่เราจะ dev นะอยู่ใน branch นี้นะแล้วเราเดี๋ยวจะทำการกลับเข้าไปใน master ทีหลัง หรือว่าจะแตก branch อื่นๆมาเพื่อทำฟีเจอร์ หนึ่ง สอง สาม สี่ อะไรเนี่ยพวกนี้ก็เอามาทำกันทีหลังนะครับผมซึ่งเจ้าตัว branch เนี่ยมันจะสามารถมา merge กันได้ทีหลังนะครับดูอีกรูปหนึ่งนะครับผมรูปนี้เนี่ยจะส่วนสีเขียวเนี่ยจะเป็น branch master ใช่ไหมครับแล้วไอ้สีน้ำเงินกับสีน้ำตาลเนี่ยก็จะเป็น branch ย่อย ก็จะเห็นได้ว่ามันสามารถกลับเข้ามาใน branch main หลักได้นะหรือว่าการ merge branch นั่นเอง ดูคอนเซปต์ไปแล้วเดี๋ยวเราไปดูแบบโค้ดกันดีกว่าครับว่าเรามันทำยังไงนะครับ เมื่อกี้เป็นชื่อ master ใช่ไหมแต่ว่าอันนี้ default มันเป็น main เนาะก็ไม่เป็นไรครับ ทีนี้เนี่ยเราจะทำการสร้าง branch ใหม่ขึ้นมานะครับ ก็ new branch เราก็ตั้งชื่อ branch ครับ สมมุติว่าเป็น develop js นะครับ ก็กด create branch ขึ้นมานะครับ publish branch ขึ้นไปก่อนนะครับ เป็นการบอก remote นะว่า เอ้ย มี branch ใหม่แล้วนะ จากนั้นครับก็ทำการลองเปรียบเทียบกันดู อาจจะยังไม่เห็นภาพนะครับ เดี๋ยวเราลองทำให้เห็นภาพกันดูดีกว่าว่ามันเป็นยังไงนะครับ โอเค เราอยู่บน branch develop js ใช่ไหมครับ ก็ทำการเพิ่มไฟล์ขึ้นมาครับ script dot js ปึ๊บ โอเค console log ง่ายๆก่อนครับ อาจจะเห็นได้ว่ามีไฟล์เพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ เป็นไฟล์ JavaScript ตรงนี้ก็ใช้อันนี้ได้เลยนะครับ อันนี้พอ suggest มาให้เนาะ เป็นชื่อนี้เฉพาะ GitHub Desktop นะครับ ถ้าเราไม่ใส่เนี่ยก็ commit ได้เลย มันจะเป็นชื่อ commit เมื่อกี้นะครับ create script dot js นะครับ แล้วก็ push origin ขึ้นไป ทีนี้กลับมาที่หน้าโค้ดจะเห็นว่ายังมีไฟล์ script dot js อยู่ แต่ถ้าเรากลับมาที่ main แล้วกลับมาครับ จะเห็นได้ว่านะครับยังไม่มีไฟล์ script dot js เกิดขึ้นมานะครับ เพราะว่าตอนนี้มันทำงานแยกกันคนละส่วน ตอนเราอยู่บน branch main ใช่ไหม main เนี่ยยังไม่มีการสร้างไฟล์เพิ่มนะครับ แต่ branch ที่เป็นกิ่งเมื่อกี้มีการเพิ่มไฟล์ JavaScript เข้าไปแล้วนะครับ ก็จะทำงานแยกส่วนกันได้เนาะ อย่าง branch main เนี่ยอาจจะเน้นทำไฟล์ เอช ที เอ็ม แอล ไปเลย หรือว่าอีก branch หนึ่งเนี่ยก็จะเน้นทำไฟล์ JavaScript ไปเลยทำอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ถ้าอยากรวม branch ทำยังไง อยากจะ merge branch ทำยังไง มาที่หน้า repository บน GitHub ของเรานะครับ ถ้ากดตรงนี้เนี่ย branch ขึ้นมาเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันมี develop js โผล่ขึ้นมาแล้วนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่า develop js เนี่ยมี push เข้ามานะครับหนึ่งนาทีที่แล้วนะครับอย่าขัดใจชื่อ branch นะครับผมพิมพ์ผิด ก็ทำการ compare แล้วก็สร้าง pull request เข้าไปนะครับ เจ้าตัว branch develop js เนี่ยเปิด pull request นะครับ ก็คือหมายความว่าขอให้ branch main เนี่ยดึงฉันไปหน่อยนะครับ ดึงเข้าไปสิ เออ ฉันไม่ใช่ branch หลักนะ แต่ว่าดึงฉันเข้าไปหน่อยนะครับ ตอนนี้จะบอกเลยว่า base เนี่ยเป็นอะไรนะครับ แล้วให้เป็น main เนาะ แล้ว compare เทียบกับอีก branch หนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ใส่ชื่อ pull request ไปก็ได้นะครับ ก็คือการสร้าง create script dot js นะครับ ก็สร้าง pull request เข้าไปเลย ตอนนี้เขาก็จะเช็คก่อนนะครับว่ามี conflict ไหมนะครับ ถ้าไม่มี merge pull request เลยไหม merge ไปเลยครับ confirm โอเค pull request successfully merge นะครับ ลองมาดูหน้านี้กันปึ๊บ อ่า จะเห็นได้ว่า branch main นะครับ มีไฟล์ script dot js ขึ้นมาแล้ว โอเค ก็ตรงนี้เขาจะบอกนะครับว่าอ่า pull request merge แล้วนะครับ จะปิดหรือว่าลบ branch นี้ออกไปเลยไหม ถ้าเราไม่ใช้แล้วก็ delete ไปเลย ก็จะไม่งง พอเรา refresh ตรงนี้ branch develop js ก็จะหายไปแล้วแค่นี้เองนะครับ ง่ายมาก อ่า ตรงนี้อย่าลืม fetch นะครับ กลับมาที่ GitHub Desktop ก่อน แล้วก็ pull ลงมาครับ เพราะว่าเมื่อกี้ remote มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เราที่อยู่บน branch main ตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามีไฟล์ script dot js เรียบร้อยแล้ว โอเค เรามาสรุปกันดีกว่านะครับว่าปลายทางของ Git เนี่ยถ้าเกิดว่าใช้แล้วเนี่ยมันช่วยอะไรเราได้บ้างหนึ่งนะครับทำ version control ครับเราสามารถย้อนกลับไปดู commit เก่าๆก่อนหน้าได้นะครับหรือในกรณีที่อยากกลับไปเวอร์ชันก่อนหน้านู้นเลยนะครับที่ทำ commit ไม่นานมากๆแล้วนะครับก็ย้อนกลับไปได้เช่นเดียวกัน สองนะครับ sync การทำงานกับเพื่อนร่วมทีมได้ง่ายมากๆนะครับเรารู้ได้เลยนะครับว่าโค้ดเนี่ยมีการแก้ตรงไหนนะครับบรรทัดที่เท่าไหร่ตำแหน่งไหนนะครับ semicolon ลืมหรือเปล่า อันเนี้ยสำคัญมาก แล้วก็สุดท้ายครับทำงานแบบ parallel ได้นะครับก็คือทำงานร่วมกับเพื่อนร่วมโปรเจกต์ของเราเนี่ยแบบขนานกันมาได้เลยนะครับคนหนึงทำฟีเจอร์หนึ่งนะครับอีกคนหนึงทำฟีเจอร์หนึ่งก็ทำงานคู่กันมาได้เลยนะครับไม่ต้องมาคอยรอกันไม่เสียเวลาครับแล้วก็นอกจากนี้นะครับ GitHub เนี่ยก็เหมือนเป็นแพลตฟอร์มหนึ่งนะครับที่ให้บริการ Git จริง ๆ แล้วเนี่ยในตลาดเนี่ยก็ยังมีผู้ให้บริการ Git อีกหลายเจ้านะครับไม่ว่าจะเป็น GitLab เอยนะครับหรือว่า GitKraken เอยนะครับผมซึ่งก็ต้องมาดูนะครับว่าอันไหนเนี่ยเหมาะสมกับงานของเรานะครับบอกได้เลยว่า Git เนี่ยเป็นตัวช่วยที่ดีมากๆเลยนะครับสำหรับคนสายงานแบบเราๆนะครับก็ถ้าใครไม่รู้จักก็คิดว่าคลิปนี้ก็น่าจะได้รู้จักกันไปพอสมควรเลยแหละครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับผมเป็นยังไงครับเต็มอิ่มนะครับผมถ้าเกิดใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเหมือนเช่นทุกทีที่ผ่านมานะครับผมและถ้าเกิดใครมีข้อแนะนำเพิ่มเติมสำหรับเรื่อง Git หรือว่ามีเทคนิคดีๆนะครับในการใช้งาน Git เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ที่ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผม New BorntoDev ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับกราบสวัสดีครับ